ไปเจอปลาทูสดมาก นี่ นี่พับแบบนี้นะครับ ครับ อันนี้เราทอดนะครับ ฟังจากเสียงนะครับ นี่นี่โขลกพริกกับกระเทียมแล้วนะครับ น้ำพริกปลาทูนะครับ ของเรานะครับ สวัสดีครับ พบกับเราอีกแล้วนะครับ BBL แฟมิลี่ นะครับ เพื่อนๆครับ เคยเห็นปลาทูนึ่งเป็นเข่งใช่ไหมครับ วันนี้นี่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 นะครับ ตัวเบิ่มวันนี้ผมจะมาทำปลาทูนึ่งครับ เดี๋ยวจะไปดูกันเลยนะว่าทำยังไงบ้างทำง่ายมาก นี่ ดูตัวนะ ไปเจอปลาทูสดมาก นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะครับ วิธีทำนะครับก็คือขั้นแรกนะครับ เราจะเอาเหงือกแล้วก็เอาไส้ของเขานะครับ ออกมาให้หมดนะครับ นี่วิธีทำดูตามนี้เลยนะครับ นี่ล้วงออกมาให้หมดเลยนะครับ ให้สะอาด นี่นะครับ เราล้างเหงือกล้างไส้มันเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวล้างเสร็จนะครับ เราจะเข้าขั้นตอนนะครับ การทำปลาทูนึ่งเลยนะครับ เห็นไหมนี่นะครับ อันนี้นะครับเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่น้ำในกะละมังนะครับ ใส่พอให้ท่วมตัวปลานะครับ ก็นี่นะครับ นี่ นี้คือเกลือนะครับ เกลือสมุทรนี่ เราก็จะใส่ลงไปในน้ำนะครับ แช่ลงไปในน้ำเลยครับ ใส่ประมาณห้าช้อนนะครับ ครับ แล้วก็กวนกวนกวนนะครับ ให้เกลือเขาเริ่มละลายนะครับ พอเกลือเขาเริ่มละลายนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเอาปลาลงไปแช่นะครับ ตอนนี้ละลายก็จะหมดแล้วครับ จากนั้นนะครับ เอาปลาทูของเราไปแช่น้ำนะครับ น้ำเกลือ แช่ทิ้งไว้เลยนะครับ ยี่สิบนาทีนะครับ ปิดฝาไว้นะครับ แล้วก็รออีกยี่สิบนาทีนะครับ นี่นะครับ นี่ปลาทูของเรานะครับ อันนี้แช่ครบไปแล้วนะครับ ยี่สิบนาทีนะ เดี๋ยวเราจะทำการหักคอปลาทูก่อนนะครับ นี่ จับแล้วก็พับนะครับ นี่แบบนี้ นี่นะครับ จัดปลาทูไว้แบบนี้นะครับ นี่คือปลาทูนึ่งนะครับ ที่เขาขายกันในตลาดนะ เพื่อนๆทำตามและสามารถทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับ อ่าพับช้าๆพับช้าๆแบบนี้ให้เขาดูหน่อยอ่า แบบนี้ครับ เห็นไหม ง่ายๆครับ นี่ปลาทูนี่นี่พับแบบนี้นะครับ เราจัดนะครับ แต่งนะครับ ให้สวยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปนึ่งนะครับ ไปกันเลยครับ ครับ เรามาเอาปลานะครับ เข้าไปนึ่งเลยนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วเราก็นึ่งนะครับ นึ่งประมาณสิบนาทีนะครับ ปิดฝาไว้เลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ ปลาทูนึ่งของเราสวยมากเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราเอาปลาทูนึ่งนะครับน็อกน้ำเย็นนะครับ นี่ นี่ เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่ปลาทูนึ่งของเรานะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถดูและเอาไปทำเป็นอาชีพได้นะครับ หรือเอาไปทำทานก็ได้นะครับ อันนี้จะจิ้มน้ำปลากินก็อร่อย หรือจะเอาไปทอดกรอบกินกับน้ำพริกก็อร่อยครับ เดี๋ยวผมจะทำวันนี้ของผมอ่ะ จะทอดปลาแล้วก็ทำน้ำพริกด้วย นี่จะทำน้ำพริกให้ดูเลย เดี๋ยวเรามาทอดปลาทูก่อนนะครับ เดี๋ยวเตรียมน้ำมันก่อนนะครับ น้ำมันใส่ท่วมไปเลยนะครับ ก็ นี่นะครับ เตรียมน้ำมันร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าปลาทูนึ่งของเรานะครับ เอาไปทอดในน้ำมันนะครับ น้ำมันเดือดแล้วนะ น้ำมันให้ท่วมเลยนะครับ ปลาจะได้กรอบๆนะครับ นี่นะครับ เราทอดให้น้ำมันท่วมนะครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับให้ปลาเขากรอบนะครับ นี่ปลาเขาเริ่มกรอบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับปลา อืม นั่นนะครับนะ นี่นะครับ อันนี้เราทอดนะครับ ฟังจากเสียงนะครับ เมื่อเสียงน้ำมันนะครับ เริ่มเบาลงนะครับ สังเกตที่ตัวปลานะครับ ปลาปลาจะกรอบได้ที่พอดีนะครับ นี่ อันนี้ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะยกเลยนะครับ กรอบกำลังดีเลย ว้าว อันนี้นะครับ เรามาเตรียมนะครับ การทำน้ำพริกนะครับ เคยนะครับ หรือกะปินะครับ อันนี้จะเอาไปย่างก่อนนะครับ ย่างให้มันหอมนะครับ แล้วเราก็ฟอยล์นะครับห่อไว้ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกับไฟนะครับ นี่นะครับ เราเอา พริกกับกระเทียมนะครับ มาห่อฟอยล์แล้วก็ย่างกับเตาแก๊สไฟอ่อนๆนะครับ ย่างจนเขามีกลิ่นหอมนะครับ เดี๋ยวเราจะยกออกกะปิก็เอามาย่างเหมือนกัน นะครับเริ่มทำเริ่มทำน้ำพริกเลยนะครับ
อื ม อืม อืม
นี่ นี่ อันนี้น้ำพริกกับกระเทียมนะครับ ที่เราไปย่างนะ นี่นะครับ
หืม
โขลกกระเทียมนะครับ อืม โขลกพอแตกนะครับ นี่คือกะปิที่เราเอาไปย่างไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กะปินะครับ นี่นะครับกะปิ
อยากกินเหรอ <chuckles> เหมือนอยากกิน
หอมหอม
หอมหอม โอ้
ปลาเป็นปลาทูที่เรานึ่งเมื่อกี้นะครับ นี่ ปลาทูที่เรานึ่งเมื่อกี้นะครับ สดๆเลย ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็โขลกลงไปนะครับ น้ำพริกปลาทูนึ่งนะครับ
น้ำลายไหลไหม น้ำลายไหลไหม ฝั่งมัน
หรือน้ำตาลนะครับ ผงชูรสครับ นี่นะครับ อ่า ตำๆแล้วก็จะติดนะครับกับสากกระเบือนะครับ ให้เราเอาช้อนนะครับ คลุกๆๆนะครับ แบบนี้น่ากินเล่นไหม โอเค เดี๋ยวเรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ของน้ำพริกปลาทูของเรานะครับ มะนาวครับ นี่นะครับ บีบลงไปเลย ว้าว น่ากินจังเลยครับ นี่ เสร็จแล้วครับ นี่นะครับ หน้าตานะครับ น้ำพริกปลาทูนะครับ ของเรานะครับ นี่ เห็นไหมครับ ตัวมันเริ่มเลย นี่ปลาทูทอดนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ เห็นไหม ถ้าเพื่อนๆอยากกินนะครับ ทำเองนะครับ ง่ายมาก ทำเป็นอาชีพขายก็ได้ เดี๋ยวลองชิมดูหน่อยนะ น้ำพริกนะครับ ปลาทูเราต้องกินแบบ อ่า ปลาทู นี่เนื้อ อุ้ยสุดยอดเลย นี่ ปลาทูกินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ใส่น้ำพริกนิดนึง แบบนี้นะ
อืม
นี่
อืม
อืม สุดยอด อร่อย อร่อยมาก
ที่เขาทำงานอยู่
อืม กินกับผักเหนาะนะครับ บ้านเรากินกับผักเหนาะ อืม อร่อยมาก น้ำพริกจิ้มกับผัก ก็สุดยอด อืม
อืมไม่ลงไม่ลงไม่ลง อาบน้ำแล้วไม่ลง
อืม อร่อยมาก สูตรเนี่ยทำขายได้เลย
อืม
อันนี้ให้หมามีชิมอีกนะครับ
เออ
นี่ เห็นไหม ข้าวสวยร้อนๆนะครับ ซาวกับปลาทูทอดนะครับ เจอน้ำพริกปลาทูนึ่ง
เป็นไรเนี่ยฮะ
บอกแล้วสุดยอดเลย
อืม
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 อืม อร่อยมาก น้ำพริกนี้อร่อยอย่างแรง
อืม
อืมเห็นไหม
ร่อยจริงๆร่อยนะ <laughs> เสร็จแล้วนะครับ กับเมนูปลาทูนึ่งนะครับ และก็ทอดนะครับ เสริมด้วยน้ำพริกปลาทูนะครับ อร่อยมากนะครับ อ่า อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ช่วยกดติดตามกด ซับสไครบ์ นะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปนะครับ บ๊ายบายครับ